สามสิบหกนะครับข้อนี้เป็นเรื่องของการสลายตัวของธาตุกัมมันตภาพรังสีนะครับซึ่งโจทย์บอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับพบสารกัมมันตรังสีชนิดหนึ่ง แปดพัน มิลลิกรัม ต่อมาวันที่ห้ามกราคมมีสารกัมมันตรังสีชนิดนี้เหลืออยู่เพียงห้าร้อยมิลลิกรัม จากข้อมูลนะครับสารกัมมันตรังสีดังกล่าวมีค่าครึ่งชีวิตเท่าใดนะครับและวันที่เจ็ดมกราคมเนี่ยฮะวันที่เจ็ดเนาะจะเหลือสารกัมมันตรังสีเท่าใดนะครับก่อนอื่นครับเราไปรู้จักกับคำว่าครึ่งชีวิตในที่นี้เราจะใช้เป็นสัญลักษณ์ T พิมพ์ใหญ่ครับอ่า T พิมพ์ใหญ่แล้วก็หนึ่งส่วนสองนะครับซึ่งความหมายของมันก็คืออ่าคือ ระยะเวลาครับระยะ เวลาในการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีครับใน การ สลาย ตัวนะครับของ ธาตุ กัมมันตรังสีนะครับโดยที่จะสลายตัวไปเหลือครึ่งหนึ่งของปริมาณเริ่มต้นนะครับ โดย จะ สลายตัว เหลือ ครึ่ง หนึ่ง ของ ปริมาณเริ่มต้นครับ เริ่มต้นนะครับอ่ะทีนี้ จากนิยามนะครับเราก็ไปดูว่าในโจทย์นะครับบอกว่าเราพบสารชนิดนี้เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเนี่ย แปดพัน มิลลิกรัมนะครับ แปดพัน มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นวิเคราะห์การสลายตัวนะครับโดยเริ่มต้น แปดพัน พอผ่านมาครึ่งชีวิตก็จะเหลือ สี่พัน ครับตอนแรกเรามีอยู่ แปดพัน มิลลิกรัม แปดพัน มิลลิกรัมนะครับเมื่อวันที่หนึ่งมกรานะครับเอาระบุวันที่ไว้เลยนะครับเป็น หนึ่ง มกรานะครับและทีนี้ถ้าเกิดเป็นการสลายตัวไปช่วงครึ่งชีวิตนะครับก็จะได้เป็น สี่พัน มิลลิกรัมครับ อ่า ทีนี้ถ้าสลายตัวไปอีกครับเพราะว่าในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่ามันสลายตัวจนเหลือห้าร้อยมิลลิกรัมครับเราก็ให้มันสลายไปเรื่อยๆครับโดยไล่ทีละครึ่งนะครับ ก็จาก แปดพัน เหลือ สี่พัน นะครับจาก สี่พัน ก็เหลือ สองพัน ครับ มิลลิกรัม อ่าจาก สองพัน ก็เหลือ หนึ่งพัน ครับ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับจาก หนึ่งพัน ก็เหลือ ห้าร้อย ครับอ่าห้าร้อย มิลลิกรัมอ่านะครับทีนี้พอมาถึงห้าร้อยเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงวันที่ ห้านะครับจากโจทย์บอกว่าห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับจะอยู่ในช่วงวันที่ห้านะครับเราระบุวันไว้ตรงนี้เป็นวันที่ห้าครับ ห้า มกราคมนะครับจากวันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่ห้ามกราคมครับเราสังเกตว่ามันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ช่วงด้วยกันนะครับจาก แปดพัน นะครับที่เราเห็นนะ แปดพัน ไปถึง สี่พัน หนึ่งช่วงครับ สี่พัน ไป สองพัน อีกหนึ่งช่วงเป็นสองนะฮะ สองพัน ถึง หนึ่งพัน ก็เป็นสามช่วงแล้วก็ หนึ่งพัน ถึง ห้าร้อย ก็เป็นสี่ช่วงนะครับเพราะนั้นตรงนี้เราสามารถระบุวันที่ได้ตามช่วงการสลายตัวนะครับตรงนี้ถ้าเราให้เป็นวันที่สองมกราคม ตรงนี้ก็เป็นวันที่สามมกราคมครับ และวันที่สี่มกราคมและจะมาลงตัวที่วันที่ห้าพอดีครับเพราะฉะนั้นนี่คือ หนึ่งวันก็จะเป็นค่าครึ่งชีวิตของการสลายตัวของธาตุตัวนี้นะครับอ่าเราสรุปได้ว่าค่าครึ่งชีวิตเป็นไปตามนี้นะครับก็คือ ดังนั้นครึ่งชีวิตนะครับ ของธาตุตัวนี้ จะเท่ากับหนึ่งวันนะครับหนึ่ง day นะฮะหรือเราจะบอกได้ว่ามันคือยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับอ่า เอช อาร์ นะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเราตอนนี้ก็มี choice อยู่แล้วสาม choice นะครับแต่ในที่นี้เขาถามต่ออีกว่าถ้าเกิดว่า ให้สารนี้สลายตัวไปจนถึงวันที่เจ็ดครับอ่าวันที่เจ็ดมกราเพราะฉะนั้นจะเหลือสารอยู่เท่าใดนะครับเราก็ให้สลายตัวไปต่ออีกนะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าครึ่งชีวิตก็คือหนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับถ้าเราปล่อยให้มันสลายตัวไปจนถึงวันที่เจ็ดครับก็คือไปอีกสองวันนะครับก็จากห้าร้อยตรงนี้ก็จะเหลือไปเป็น สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมอันนี้คือวันที่หกมกราครับ อ่า แล้วก็ไปอีกหนึ่งวันครับก็จะเหลือเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมครับก็จะเป็นวันที่เจ็ดมกราคมพอดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมครับคำตอบเราก็จะตอบเป็นข้อที่สองครับ ครึ่งชีวิตคือยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ วันที่เจ็ดจะเหลือสารอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมนะครับนั่นคือคำตอบในข้อที่สามสิบหกครับ